รายการให้นะ
ครับ
กูก็เลยให้ iPhone เป็นลดราคาให้มึง
ครับผม
นะ แล้วก็กูจะบอกว่าอย่าสำออยที่มึงเข้าโรงพยาบาลเพราะว่ามึงไปรับพรีเซนเตอร์ลดความอ้วนแล้วมึงไม่แดกแล้วมึงก็มาเป็นลมในรายการกู
ไม่ไม่
นะ อีทอยยังต้องซื้อเองเลย
ไม่แต่นี่ขอบคุณมากครับที่ให้ครับ เป็นผู้ใหญ่ที่เมตตามากๆนะครับ ขอให้อายุวันโนสุขังพลัง <laughs> ขอบคุณแม่มดมากๆเลยนะครับ
อีทอยยังต้องซื้อเองเลยลูกทอยกูอะ
ใช่ไงใช่ไงขอบคุณนะครับ นี่ของของแท้นะครับเจ๊มดดำมาให้นะฮะ
เปิดนี่
โอ้เลิศ
ปกติเขาให้แต่ผู้ชายหล่อๆ
ว้ายอุ้ยตัดมือสั่น
เธอเธอเธออย่ามือสั่นสิเธออย่ามือสั่นสิ
โอ้โห
เออตัวกูเองต้องใช้รุ่นเก่าอยู่เลย
โอ้โหเลิศนะเห็นไหมเห็นว่าเลิศนะสีสีปังมากเลยนะคะ สีอะไรอะไรนะ
ขอบคุณคุณมดดำคนสวยมากๆเลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆ เป็นพี่สาวที่สวยมากๆ ดูสิ โอ้ยสุดๆ เนาะ ตื่นเต้นจนปวดตดเลยอะดูดิเจ๊มด